เอาแล้วก็ผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูรายการนี้นะครับผม channel นี้มีชื่อว่า X Channel นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Call of Duty Mobile นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Call of Duty Mobile กันโอเคเราเริ่มกันเลยนะครับผมอันนี้ก็ผมเล่นในมือถือนะครับ ก็ เป็นมือถือที่ จะพูดเหรอวะ ก็ชอบไปเถอะ อ่ามาเริ่มเลย
เย็นป่ะ
เย็นแล้วเย็นแล้วอากาศเย็นแล้ว นั่งผมไม่ใช่หรอกผมแค่ได้รถนะอันนี้ผมนั่งเล่นในรถมันก็เลยอากาศจะเปิดแอร์ไงพ่อผมก็เลยถามว่าเย็นหรือเปล่า นะครับแล้วกูมาเล่าเรื่องนี้ให้ผู้ชมฟังทำไมวะ เฮ้ยด่านนี้ ผมอ่ะด่าน crossfire crossfire ไฟอ่ะเข้าใจป่ะไฟอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ด่าท่านผู้ชมนะครับเมื่อกี้ผมแค่อ่านชื่อด่านให้ฟังเฉยๆนะด่านนี้ต้องสไนนะครับแต่ถ้าใครที่เล่นเกมนี้แล้วอยากจะฝึกสไนผมแนะนำด่านนี้นะครับผม สำหรับใครที่บอกว่าเอ้ยฝั่งนู้นจะได้เปรียบกว่าไหมหรือฝั่งที่ได้เปรียบกว่ามันไม่เกี่ยวครับมันอยู่ที่ skill play นะครับผมแต่ฝั่งนู้นก็อาจจะโกงกว่านิดนึงเพราะว่ามันจะมีตรงซอกกำแพงที่เราไม่สามารถยิงเข้าไปโดนแต่ว่าเขาสามารถยิงโดนเราได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำใจหน่อยถ้าเกิดว่าจะ เล่นแล้วเจอฝั่งนู้นไม่ต้องทำใจหรอกมันอยู่ที่ skill play ครับยังไง ถ้าคนมันเก่งยังไงก็ได้เปรียบครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไอเย็นไอสองไอสองไอเย็นให้พี่ให้พี่ได้หายใจบ้างให้พี่ให้พี่ได้หายใจบ้าง เอ้ยให้เพื่อนเราจัดการไป เฮ้ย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 แตกดิยืนนิ่งเงี้ย เอาดิเอาดิเอาดิสับมาสับมาดิสับมาแตกหูแตกไปสวย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะสะขบลั่น เฮ้ย ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน แตก แตกเอ้ยวิ่งนี้ก็แตกเลยครับ อะไรครับเนี่ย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 ส่องสะโขบใกล้ๆเลยมานี่ส่องส่องสะโขบใกล้ๆเลย มาเฮ้ยจะแตกจะแตกจะแตกเฮ้ยเฮ้ย มีดมีดมีดเฮ้ยมีดมีดมีด อยู่ไหนวะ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 เฮ้ยสนายจะสู้ระยะใกล้ไม่ได้นะครับ เราต้องใช้มีดใช้มีดใช้มีด เฮ้ยเฮ้ยแตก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 เชื่อไหมผมแตก เกือบแตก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 โอ้โหระหว่างนี้ก็ใช้ missile ดีกว่าระหว่างที่เลือดรอนี่ ฟอบตูมแตกส่วนเอ้า อะไรครับเนี่ย แตกเฉยเลย อะไรผมกำลังปล่อย missile แท้ๆยี่ผมทำไมเนี่ย อ๋อมันแตกแล้วโอเคเฮ้ยเฮ้ย
Tied for the lead.
แตก ไม่แตกว่ะแตกสวย ไม่สวย
Taking the lead.
อะไรกูรู้กูเริ่มจะเป็นมารีละ
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
แตก
It's too close.
เออ
Fight hard. We've taken the lead.
โผล่หน้าโผล่หน้ามาโผล่หน้ามา โผล่หน้ามาโผล่หน้ามา แตก เปี้ยงเอ้าไม่ตายได้ไงวะ ดูกินเมื่อกี้ไม่โดน แตก เข้าหัวด้วยอ่ะนี่ แตกเอ้ารถรถโดนรถโอ้โห แตกเออสวย
Standby.
เอาเครื่องบินไปแดกเอาเครื่องบินไปแดก
Killer drone deployed.
อ่าเอาคราวนี้เอาวิทยุไปแดกบ้าง
Online.
แตก ไม่ทันวิทยุไม่ทันใช้บอกบอกเลยบอกเลยพี่บอกเลย เลยบอกเลยซุ่มทำไมซุ่มทำไมซุ่มไม่ช่วยอะไรบอกเลย ซุ่มไม่อ้าวโอ้กำลังจะใช้มิสไซล์เลยเพื่อนเรายิงไปซะแล้ว โอ้ยนิ้วลากไปถึง แตก เฮ้ย magazine ผมจะหมดแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ย จะแตกเฮ้ยจะแตกจะแตกเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้ยแตกสวยพี่สวย แตกเออ แตกเอ้าเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเราฆ่าแล้ว เย้เพื่อนเราโหดว่ะ แตกเล็งทำไม เล็งทำไมวันนี้เอ้ยไม่โดนได้ไงวะ เอาแล้วผมเริ่มมั่วแล้วเริ่มมั่วแล้ว สับจนเริ่มมั่วแล้ว อ้าวเล็งเล็งเล็งบอกแล้วบอกแล้วอย่าเล็งเล็งมากตายเล็งมากตาย ยิ่งนานยิ่งตายไวบอกเลย ยิ่งนานยิ่งตายไว เฮ้ยเอาโดนล้วงอ่ะก็ดูกันเองนะครับว่า ใครจะขวดกันแค่ไหนอ่ะก็คือโดนล้วงอ่ะ แต่ยืนเฉยๆก็โดนมาล้วงอ่ะล้วงหลังอ่ะ ความเป็นแมนลูกผู้ชายอ่ะเออพี่ก็ไม่ไปล้วงเขาแบบนั้นหรอกน้องๆเออแตกโดดมาอย่างเงี้ยก็แตกเลย โดดทำไมครับโดดทำไมครับเอ้ย อะไรครับเนี่ยอะไรเอ้า ขอโทษครับ มามามา มา มาฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธอจะให้ฉันยิงเมื่อไหร่ มาแตก รถเมล์โอ้โหกูจะไม่ขึ้นรถเมล์สายนี้อีก แม่งบังกระสุนกู
Heads up. Enemy U A V spotted.
แตก แตก เอ้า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  โอ้โหเป็นอะไรกับรถเมล์วะ
We're almost there.
แตก
Keep it up.
แตก
U A V recon ready for deployment.
มัวแต่ยืนทำอะไรกันอะ มันไม่แตกหรอกครับน้องๆถ้าน้องๆมัวแต่ยืนนิ่งๆอะน้องๆต้องจริงเลยนะครับผม กูก็ไปนับญาติแล้วเขาทั่วมั่วใครเป็นน้องกูกูก็ไม่ได้เป็นน้องเขาเขาก็ไม่ได้พี่กู อ้าว ผมก็โดนมีดนะครับผม ไม่เป็นไรก็ถือว่าตายก็โง่เอาเองแล้วกันนะครับอืม ไอเสื้อแดงนั่นมันโหดจังวะ เสื้อแดงโหดนะหรอเอ้ยเมื่อกี้มันไม่ตายนัดเดียวอะ เอ้าด้วยตาวะ โอ้โหดาเมซาตาย โอเคไม่เป็นไรครับเกมเรายังนำอยู่
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
กูจะโดนสวนไหมเนี่ย กูจะโดนสวนไหมเนี่ยกูจะโดนสวนไหมเนี่ยกูจะโดนสวนไหมเนี่ย มาดิมาดิ แตก เอ้าไม่โดนออกมาเลียใกล้เกินไป ไม่ใช่หรอกกูกากเองขาเขาอ้างเหมือนกันแหละ แตก อ้าวไม่โดนเฮ้ยอันนี้อันนี้ไม่ไหวจะเคลียร์อันนี้ไม่ไหวจะเคลียร์ แตก แตกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูเริ่มสับมั่วแล้วเริ่มสับมั่วแล้ว พอใกล้จะแพ้กูเริ่มสับมั่วแล้ว อุ้ยเอ้ยถอยถอยถอย เออเพื่อนเพื่อนมึงเก่งจังวะ แตก เอ้าเฮ้ยเมื่อกี้หัวเห็นเห็นแล้วไม่แตกได้ไงวะ เฮ้ยสองนัดแล้วนะเฮ้ย งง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 เฉยงงเฉย มาไม่ตรงไม่แตกมาไม่ตรงไม่แตกมาไม่ตรงไม่แตกเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอมาไม่ตรงไม่แตก มาไม่ตรงไม่แตกแล้วสุดท้ายพี่ก็เก็บเองอะครับน้องๆ โอ้โหก็สุดยอดไปเลยนะครับโอเคก็ทีมเราเป็นฝ่ายชนะนะครับสกอร์อยู่ที่ห้าสิบต่อสี่สิบนะครับผม มาดูฉากสุดท้ายกันอีกรอบนะครับผมโอเคเล็งไปแล้วห้าสิบห้าองศาสามสิบสี่รีบด่าโอเคปาดซ้ายเพื่อหวังผลแตกสวยพี่สวยนะครับผมจังหวะนี้โอเคโอ้ขอโทษเลยนะครับผมก็ลืมบอกนะครับว่าอันนี้ก็เป็นรหัสของเพื่อนผมนะครับไม่ใช่รหัสของเพื่อนผมหรอกผมยืมรหัส การีน่าของมันมาสมัครเกมนี้เล่นนะครับ ก็ ก็ค่อนข้างดีอยู่นะอืมก็ก็ก็ไม่เลวเลยอืม เออ โอเคนะครับผมผมก็สกอร์ผมก็ได้ เอ็ม วี พี ของทีมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูว่าแต่ละคนฆ่ากันไปกี่คนนะครับ โอเคกดเริ่มต้นไปก่อนกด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 ไว้สิบสี่นะครับเพราะผมก็เพิ่งสมัครมาเพื่อจะ มาแคสให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอเคผมฆ่าไปสามสิบหกตัวแล้วครับผม พี่ก็แปลกอะครับน้องๆสำหรับใครที่คิดว่าเป็นบอทคุณคิดถูกครับ มันต้องมีบอทอยู่แล้วครับผมสำหรับเรื่องแรกๆอยู่นี้ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีคนด้วยหรือเปล่า แต่ผมก็น่าจะรู้อะว่ามันมีบอทอยู่แล้ว โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไม่ต้องกดแชร์หรอกเพราะผมรู้ว่าคุณก็ไม่กดให้ผมหรอก ช่องกากๆอย่างนี้ใครจะมากดครับสำหรับใครที่ชอบดูก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับ ผมก็จะพยายามลงคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับ